มาก นมสดเก่งมากอ่ะเล่นเลย
พี่ขอร้องเพลงได้ไหม
อ่ะโอเค เสียงเก่งแย่งซีน คือตอนนี้ หาใบวัคซีนไม่เจอนะฮะ หาใบวัคซีนอยู่ มีคนจะ F กางเกงอีกแล้ว นี่นะครับน้องนมสดนะครับสกอตติชโฟลด์นะครับ
เฮ้ย
ขอเรียนนิดนึง เพิ่งรับน้องมาวันนี้ครับน้อง2 เดือนแล้วครับ2 เดือน
ท้อง2 เดือนแล้วครับ ท้องบูมเหรอครับน้องบูมเอาไม่
อมหัวนมสดโอน1,000 <laughs> อมไม่ได้นะ
เฮ้ยจริงปะ
บ้าเหรอ
จริงปะ
จะบ้าเหรอ
1,000 เลยเหรอ อันนี้ ทำไมมันต้องกลัวผมอ่ะผมไม่เข้าใจ ทำไมอ่ะผมน่ากลัวขนาดนั้น
โอ้ยเข้าไปแล้วออกมา
เฮ้ยไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดออกมาช่วยกันทำมาหากินก่อน บูมมีลูกแล้ว ใช่ครับเป็นพ่อบูมแล้วครับ นี่ น้องเป็นผู้ชายนะครับ น้องเป็นผู้ชายฮะ เฮ้ยเล่นด้วย อย่าบอกให้เขากระบะทรายอีกอะ เขาบอกไม่มีเสียงเหรอ ลูกปลาบูม ซื้อขนมแมวเลี้ยงให้น้องด้วย
ดูกี่คนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ขึ้นไป500บูมครูก็เซฟกางเกงเธอไม่ <laughs> เธอคานดีๆนั่งดีๆหน่อย
เซฟจริง
วันนี้เดี๋ยวเอาไปขึ้นนอน ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปนอนบนห้องด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอุ๊ย
มีคนถามว่าแมวกับบูมใครดื้อกว่ากัน แมวกับบูมใครดื้อกว่ากัน
ผมว่าต้องถามแม่ครับ
ถามแม่
ผมว่ายังครับ ผมไม่ได้เหรอครับ
น้องบูมเตรียมตัวรับขนมแมวจากแฟนคลับได้เลย ได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวส่งขนมแมวมาแล้วไม่ให้ขนมผมแล้วเลย ส่งให้ผมด้วยครับ ผมก็ชอบกินขนมเหมือนกัน
เออ ใช่
โอเคแมวไม่สนใจแล้ว
บูมเรียนจบหอวังเหรอครับใช่ครับ
ผมจบหอวังครับทุกคนครับ โอ้ย ร้อนจริง
บูมดูแลสุขภาพเสียงด้วยนะครับร้องเพลงเสียงสูงมากเดี๋ยวมีปัญหา
ผมร้องไม่ไหวแล้ว อาจจะได้ถึง
Hello from Cambodia นะครับ
ผมพยายาม save เสียงตัวเองอยู่
หนู save กางเกงก่อนตอนนี้
เอาละ
เสียวมาก
นี่
โอเค
save
มีอะไรจะบอกบ้างไหมเราจะเจอกันอีกทีวันไหนยังไง
ก็เจอกันสำหรับใครที่มานะครับดู แฟนมิตรละครเรื่องใต้ล่านะครับวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันที่ 26
วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ อาทิตย์ที่26ใช่ครับ วันอาทิตย์ที่26นะครับมาดูกันได้นะครับที่เอ็มควอเทียนะครับ
ครับ
นี่แต่ว่าถ้าใครอาจจะไม่อยากดูผมแบบว่ามาดูพี่ต่อมาดูพี่เพลงขวัญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีพี่โอณัฐธามาด้วยครับ The Style แล้วครับ
บูมผอมลงหรือเปล่า
จริงเหรอ
ผอมลงไหม
ผมผอมลงเหรอครับไม่นะผมรู้สึกน้ำหนักเท่าเดิมนะน้ำหนักประมาณ64-65ครับ
เขาบอกให้รีวิวเอิญเอิญหน่อย
รีวิวเอิญเหรอฮะรีวิวน้องเนินเหรอฮะ
ใช่
โห แบบว่าให้รีวิวแบบไหนฮะ ไม่ก็น้องเป็นคนนิสัยดีครับน้องเป็นคนโอเคก็น้องก็น่ารักครับแล้วน้องก็ชอบกินอาหารคลีนครับอาหารแบบว่า
อ่า อ๋อ
อาหารที่มันไม่อ้วนครับ
อ่า
คือเอ้ยไม่ใช่เอิญอ่ะต้องการเพิ่มน้ำหนักเขาก็เลยซื้ออาหารคลีนมากินครับแต่ว่าที่น้ำหนักเขาไม่เพิ่มเพราะว่า แม่ดอกแย่งกินครับ
จะมีละครที่เล่นเองบ้างไหมครับ
ผมรออยู่ครับ
อื
ถ้ามีก็ดีครับ
ม โอเค
อ่ะอันนี้ Q&A ป่ะครับ
อยากเห็นบูมร้องเล่นละคร
อ๋อใช่
นะครับบูมหน้าใสมากเลย
โอ้โห เอาฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ครับ
แต่ว่าเรามาร์กหน้าทุกวันใช่ไหม
น่าใช่ครับ มาได้ทุกคน
อันนี้ครับบอกให้บูมอยู่ไม่นิ่งเลยหมายถึงบูมหรือว่าแมวครับ
แมวมาไหนแล้วอ่ะ
น้องเหมียวไปไหนแล้ว
แมวอันนั้นอ่ะนอนอยู่นี่แต่ไอเหมียวอีกตัวนึง
อะไรนอนแล้วเหรอ
หายไปไหนไม่รู้อ่ะ มันไปไหนก็ไม่รู้
แล้วบ้านยังใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นกระบะทรายแมวครับ
ตอนนี้น้องกำลัง save เสียงอยู่นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ร้องเพลงโชว์นะครับ
ใช่ ผม save เสียงครับทุกคน
ครับผมเดี๋ยววันที่
ผมร้องถ้าเธอยังไหวเยอะไปหน่อยครับแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ไหวครับ มันสูงมากครับทุกคน
เออ อ่ะแล้วตอนที่ร้องท่อนนั้นเนี่ยคิดถึงตอนที่ต้องร้องสดไหม
มันลืม ไม่คือผมร้องผิดวิธีครับมันเลยเสียงมันเลย
อ่า
พังครับ คอมันเลยร้องไม่ได้ครับอุ้ย
อ่า
อันนี้อือแมวปะเนี่ย ใช่ปะ
ไหนเหลืองๆอะเหรอ
ใช่ปะ
น้องไปเรียนยังเอ่ย
ยังครับเปิดเทอมสิงหาครับ
ยังนะครับ อือฮึต้องไปรับน้องที่ไหน
อ๋อผมต้องไปรับน้อง ที่ประสานมิตรเนี่ยแหละครับใช่ครับ
ที่มันมีองครักษ์กับ
ไม่ที่ผมไปองครักษ์อ่ะเหมือนเขาบอกว่าเป็นค่ายอัตลักษณ์อะไรไม่รู้เหมือนแบบเข้าค่ายแบบ
อืมอืม
เข้าค่ายเฉยๆเข้าค่ายเล่นๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีคนบอกฝันดีกันนอนได้ไหมคะ
อ๋อฝันดีครับฝันดีครับรีบนอนนะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แม่เต้บอกว่าดมดู ให้ดมดูว่าเป็นอื่นหรอ
โอ้
ขอบคุณคอนโดนะ
ฮะ
คอนโดแมว
อ๋อก็ขอบคุณสำหรับคอนโดแมวนะครับบอกเลยว่า คอนโดใหญ่มากครับแล้วก็ผมชนไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่ว่าแข็งแรงครับแข็งแรงไม่พัง
เมื่อไหร่จะมีงานที่พัทยาตอนนี้ยังไม่มีนะครับงานที่พัทยา
แต่ผมอยากไปนะผมอยากไปพัทยา
อมหัวแมวโอน500ที่คุณเอฟ 300พี่อิมเมจ
โอ้
เป็นผู้บ่าวกินแมวนะถ้าทำอย่างนั้นนะ
แมวหายไปไหนไม่รู้อะแมวมันรำคาญผมอะ
รับสมัครไว้ยกไหมคะเชิญเลยครับเข้าด้อมบูมใจได้เลยนะฮะ FC ผ้าเช็ดตัวสีม่วงอันนี้คือเช็ดขี้แมวไปแล้วนะ
และ อันนี้เช็ดแมวไปแล้วนะครับ เอาไหมครับ
<laughs> หล่อขึ้นนะน้องบูมคิดถึงบูมจังใครที่คิดถึงน้องบูมนะครับมาเจอกันได้
ผมครับ อุ้ยดูดิผมกินกุ้งแล้วเลยอะ เสื้อขาว
เจอกันที่ไหนนะใกล้สุด
ครับ
วันที่ 26 เอ็มคอเทียนะครับ
เอ็มควอเทียครับ ชั้น M ครับถ้าจำไม่ผิด
กี่โมงฮะ
17 โมงครับ17 โมงก็คือ 5 โมงเย็นใช่ไหมครับ
17 นาฬิกา 5โมงเย็นใช่
17 โมง 5 โมงเย็นครับถึง2 ทุ่มครับ
แมวชื่ออะไร
2 ทุ่ม แมวชื่อนมสดครับ
ใช่ครับ
ทีแรกผมจะตั้งชื่อว่า <laughs> ทีแรกผมจะตั้งชื่อว่าเต้านมครับ
<laughs> เพราะตัวหนึ่งชื่อ
เพราะอีกตัวหนึ่งมันชื่อเต้าหู้ครับแล้วคือตัวเนี้ยมันสีขาวใช่ไหมผมก็อยากให้มันคล้องจองกับแบบเต้าหู้ก็เลยแบบเต้านมเลยครับ
อืม
ไม่แบบ คือแบบ feel แบบไอ้เต้านมอะไรอย่างงี้ เออแบบทุกคนก็อาจจะไม่ต้องคิดไป
วันก่อนเจอน้องบูมที่เซ็นทรัลพระราม 9ด้วยแต่ไม่กล้าขอถ่ายรูปใช่นะครับได้เลยนะครับ
อ๋อขอได้ครับขอได้ ขอได้นะครับ ผมฉีดวัคซีน แบบ
<laughs> น้องฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
อ่า
เอฟกางเกงสีเขียวได้ไหม
ผมไม่กัดแน่นอน
มาชุมพรบ้างนะคะ
ชุมพรเหรอครับ
<laughs> ใช่
ผมอยากไปทุกจังหวัดเลยครับ
พี่บูมสูงขึ้นไหม
ไม่
เท่าเดิมเหรอ
เท่าเดิมครับ ทำไมเท่าเดิมเพราะแบบกระดูกปิดแล้วมั้งครับ
บูมอยู่คอนโดหรือบ้านอยู่บ้านนะครับ
อยู่บ้านครับ เอาว่าอยากมีคอนโดครับ
คอนโดอยู่กับแมวไปก่อนนะครับ
<laughs> เนี่ยคอนโดแมว
รับน้องชูๆนะครับ
นะฮะ พี่ต้องบอกว่าเรียนสู้ๆครับ รับน้องผม
ค่ายอัตลักษณ์คือรับน้องของมหาลัย
เอาเหรอครับ
ไม่ใช่เข้าค่าย
ใช่อัตลักษณ์อ๋อโอเคไปรับน้อง
แม่เต้ถามว่าเอาคอนโดอีกหลังไหม
เอาแบบเอาคอนโดของคนได้ไหมครับ
<laughs> เอา
เอาแบบขอคอนโด
เอากันโดคนได้ไหม
แบบเป็นที่อยู่อาศัยอะไร
เฮ้ ยเธอเนี่ยนะ
ขอคอนโดที่มันอยู่ใกล้ๆมออะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา
พูดเล่นพูดเล่น แต่ซื้อจริงนะ
นมสดเอ้ยนมสด
ถ้าซื้อจริงผมเก็บของ
อยากเห็นน้องแมวน้องแมวบูมไปอุ้มน้องแมวหน่อย
นี่ไง
บูมไปอุ้มให้หน่อยเร็ว
มันกลัวผมอ่ะแล้วพอผมจะไปอุ้มอ่ะมันก็วิ่งหนีใช่ไหมนมสด
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก จะลุกจะนั่งนี่ไม่ระวังอะไรเลย
นมสดมาดิ อย่าร้องนะ อย่าร้องอย่าร้องนะ อย่าร้องนะไอ้นมสด นี่นะฮะนมสดของผมครับ
นั่งดีๆหน่อยครับ นี่ครับ นี
อย่าโดดนะ
่
อุตส่าห์อุ้มมาอย่าเพิ่งโดดขอร้อง
อย่าเพิ่งให้โดด
ขอร้องอย่าเพิ่งโดด
บูมอุ้มไว้ก่อน
เอามา หนึ่งสองสาม
นี่ นะครับ เอ้ย เพิ่งเป่าใดเมื่อกี้นะครับ อื้อใส่ขาตัวเอง จะเพิ่งลงนะ
อย่าเพิ่งลงนะอุตส่าห์ไปอุ้มมาอุตส่าห์ไปอุ้มมาอย่าเพิ่งลงนะขอร้อง
ให้แฟนคลับได้ครอปก่อน
ให้เขาได้แคปก่อน นมสดอย่าโดดนะขอร้องอย่าเพิ่งโดดขอร้องขอร้อง รู้ว่ารำคาญแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนะ ไอ้หนุ่มใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มเชื่อพี่หนุ่ม เชื่อพี่
ผมต้องเป็นพ่อไม่ใช่พี่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อันหนุ่มเชื่อพ่อ
ทาสแมวเขาต้องแบบพ่อ
โอ้ดูตูดครับดูตูด อ่ะสำรวจ
เดี๋ยวจะโดด 5 โมงเย็นวันนี้วันที่เท่าวันที่อะไรอ่ะ อัลบั้มมีกี่เพลงครับ
มี6เพลงครับผม โดดเลยดูนะ1 2 3ไป
เย้ เต้านม
เก่งมาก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 โอเคพ่อบิดไปแล้ว
เต้านม ไม่ผิดหวังเลยที่โหวตให้บูมเยอะๆขอบคุณมากนะครับ วันนี้น้องบูมร้องเพลงไม่ได้นะครับกำลัง save เสียงอยู่ขอโทษทีนะครับ
เช็คเสียง
เดี๋ยวใครอยากจะไปฟังเนาะวันนั้น
เอาอะไรครับ
วันที่26นะฮะ26ที่เอ็มโคเทียนะครับ
26 ไม่รู้ว่าเสียงหายทันหรือเปล่าครับ
ต้องทันสิ ใช่ไหม
วันนี้เท่าไหร่ครับ22
วันนี้วันที่21
22
21พรุ่งนี้ 22ใช่
อ้าวเหรอ อ้าวเรานึกว่าวันนี้วันที่ 22ครับ
ลืมวันใช่ไหมหลงมา เต้านมไม่ได้ <laughs> มันจะได้คล้องกับเต้าหู้ไงฮะ
ในเต้านม อยากในเต้านม
ตัวแรกชื่อเต้าหู้นะฮะ
อยากเล่นกับมันอ่ะ
นี่อันไหนคือ
ไหนอ่ะ
เราจะต้องดูไอ้นี่ยังไงอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
อันล่าสุด อันยัง ทำไมไลฟ์มันไม่ไหลอ่ะบูม
นั่นน่ะสิ รู้ว่าไอดีเอ้ยไม่กินข้าวอ่ะต้องใส่ไปเนี่ย
โอ้ย คิดถึงน้องบูม แก่แล้วหลงลืมเต้าหวยอร่อยนะอันยอง
ครับผม
ครับผม เต้าหู้มาช้ากว่าเต้าหู้คือตัวแรกแต่มาช้ากว่า
ตอนหนึ่งตอน ใช่ อันนี้คือตัวสองไม่แต่ถือว่านี่คือตัวแรกนะ
โอเคได้
นี่ถือว่าตัวแรกไอ้เต้าหู้นั่นคือตัวสอง
บูมหาที่ชาร์จแบตเจอยังครับ
เจอแล้วครับลืมที่ราชบุรีล่าสุด
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็ลืมรองเท้าไว้ที่ห้องครู
อ๋อผมลืมรองเท้าไว้
ใช่ต้องใช้วันไหนอ่ะ
เฮ้ย รองเท้า ใช้วันที่26ก็ได้ครับ
คิดถึงน้องบูมมากแม่อ้อ แม่อ้อถ้าคิดถึงนะวันที่26อย่าลืมมาเจอกันนะครับ อยากเห็นน้องออกรายการร้องข้ามกำแพงเหมือนกันครับ
อืม ผมว่าอยากครับผมว่าใครๆก็อยาก
เปิดเรียนยังครับลูก
เปิดสิงหาครับผม
สิงหานะครับ
น่าจะต้นสิงหาน่าจะวันที่8ครับถ้าผมจำไม่ผิด
ตัวสามหยุดก่อนครูแปลกบอกว่าตัวสามหยุดก่อน
ฮะ
<laughs> ตัวสามหยุดก่อน
คืออะไรตัวสาม
แมว
ขอตัวที่สาม
โอ้ย
ขอแบบสี่ตัวเลยครับ
ออกงานใส่ตุ้มหูด้วยนะดูแล้วน่ารัก
นะฮะ
เหรอ
เพราะว่าติ่งหูผมเป็นก้อนๆอะไรไม่รู้อะเป็นสิวแน่สิวตัน
พี่ อิมบอกว่าอย่าลืมใส่รีเทนเนอร์นะ
อ๋อใช่ครับเมื่อวานก็ลืมใส่
รับงานปิดแบบงานวันเกิดอย่างนี้ไหมฮะ
งานวันเกิด
ถ้าจ้างก็ไปครับ
อ๋อได้ถ้าจ้างไปครับ
วันที่10วันที่26นะครับเจอกันที่ชั้น G นะฮะ
ชั้น M ไม่ใช่เหรอ
ขออภัยชั้น M ฮะ
ใช่ปะชั้น M
ชั้น M นะฮะ
โอ้ หมดกัน
M คอเทียนะครับวันที่26 นะครับ
M พอดี ชั้น M นะครับ5 โมงเย็นนะครับ
น้อง
ถึง2 ทุ่มนะครับ มาดูพี่ต่อพี่เฟรมผมได้ครับ
บูมเรียนที่ไหนบูมเรียนที่มศวนะครับ
ไปที่มสวครับ
คณะอะไร
คณะ หมูกรอบแห่อะไรเงี้ย หมูโคตรเก่าเรียนคณะอะไรนะอ๋อนวัตกรรมครับเอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์
เออ อยากดู Golden Song อยากเห็นพี่บูมออก
แต่ไม่รู้รอดหรือเปล่า
Golden Song ครับ
Golden Song อ๋อ
ถ้ามีโอกาสนะครับ พี่เวียนหัวกับการหมุนตุ๊กตามาก <laughs> น้องนั่งดีๆใช่บูมนั่งดีๆ
เนี่ยผมนั่งดีๆเนี่ย
ไม่กางเกงมันไอ้นั่นกางเกงมันขาสั้น
อ๋อ
ผมติดตามพี่แล้วนะครับ
นี่ไง
โอเค
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับมีฝากอะไรก่อนนอนบ้าง
ฝากก่อนนอนเหรอครับ
ใช่
เพราะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำใช่ไหมหรือว่าอะไร
บูมรู้จักตั๊กลีลาจริงปะ รู้จักนะครับ
ไม่ผมมารู้จักแต่พี่ตั๊ก แต่คำว่าลีลาผมรู้จักครับ
อ๋อแม่ตั๊กใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉายาเขาลีลาแต่หนูไม่รู้จัก
อ๋อฮะ แต่ว่าเขาชอบทำอะไรแบบนานนี้นะครับหรือว่าอะไร อ๋อฮะ
ไม่รู้มันเป็นฉายาเขาไม่ต้องไปถาม
อ๋อ
เย้ยนั่งดีๆอยากเห็นน้องบูมไอ้กูอ่านไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ผมกินจริงจังมาก
บูมออกรายการ The Voice All Star หรือเปล่าไม่ได้ไปนะครับ
รอดูครับรอดูผมไม่รู้ผมจะได้ไปหรือเปล่า
เขาเอาแชมป์ไปเหรอ
ฮะ ไม่รู้ครับทุกคนต้องรอดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
เออ เออ
แต่ผมอยากไปครับ
สวัสดีพี่หนูมาจากมาเลค่ะ
มาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตักลีลา ทำอะไรนาน <laughs> มูมเอ้ยอันนี้เป็นมีมอีกแล้วเนี่ยดูทรง
จากลีลา ทำอะไรนะ
ลีลา ลีลาเท่ากับช้า
แบบช้าช้าเลย
โอ้ยโน
อยากเอาแมวขึ้นห้องนอนแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ผมนะฮะ
178นะครับ ว่างๆไปทำเล็บด้วยนะคะ เป็นไงเล็บตอนนี้เลิกกัดหรือยัง
แกะหมดแล้วอ่ะโอ้จะดูแมวควรทุเรศมากเลยนะ
เดี๋ยวค่อย
เห็นไหมฮะ คือเล็บมันดำๆข้างในฮะแล้วก็กัดแงะออกมา
โอเคอ่ะ ดึกแล้วเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้ว นะครับ บอกฝันดี
ต้องคนนะฝันดีนะฮะฝันดีนอนหลับฝันดีครับเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะกัดเล็บโชว์ก่อนไป
ไม่ต้องกัดนะครับบ๊ายบายนะครับ